คนที่ใช้ซิมเก่าๆอยู่นะครับ ผมกดรหัสดูเลยนะครับผมว่ามันสามารถที่จะสมัครได้ไหมเอ่ยนะ ก็ลองกดๆกันดูนะครับผมเพราะว่าทาง True เนี่ยได้ปล่อยออกมาแล้วนะครับ หลังจากวัน วันเสาร์นะครับ วันเสาร์ที่แล้วนะ วันที่ สิบหก พฤษภาคมนะครับ มันได้ยกเลิกโปร สิบ เมกะบิตไปแล้วนะครับผมสำหรับเบอร์เก่านะที่ที่ทาง True เนี่ยแอบให้มานะครับ แอบให้มานะเขาได้ยกเลิกไปแล้วนะครับ มันก็จะมี เอส เอ็ม เอส แบบนี้ขึ้นมานะครับ เมื่อวันเสาร์นะ อ่าเนี่ยเมื่อวันเสาร์นะครับก็จะเป็นแบบนี้เลย ข้อความแรกเนี่ยผมกดเช็คดูก่อนนะครับ ว่าผมใช้ซิมเนี้ยที่ผมต้องการจะสมัครเนี่ยใช้มาแล้ว หนึ่ง ปี สอง เดือนกับอีก ยี่สิบ วันนะครับผมอ่าและข้อความที่สองเนี่ยผมได้กดรหัสดอกจันเก้าร้อยดอกจันเก้าเก้าเจ็ดเก้าสี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับ ก็จะเป็นรหัส การสมัครโปร สิบ เมกะบิตนะครับ เป็นรหัสเก่านะครับผมก็จะมีข้อความแบบนี้เลยนะครับ ขอโทษค่ะ คุณไม่สามารถสมัครโปรเสริมนี้ได้ เบอร์เบอร์ของคุณไม่ได้รับสิทธิพิเศษนี้นะครับอ่าเขาก็จะส่งมาแบบนี้เลยนะครับผม แต่วันนี้ วันที่ สิบเก้า พฤษภาคมแล้วนะครับ ผ่านมา สาม วันแล้วนะอ่าผมก็เลยลองกด เล่นๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ ปรากฏว่า มันมี เอส เอ็ม เอส แบบนี้ขึ้นมาเลยนะครับ สมัครแพ็กเกจไม่ได้เนื่องจากคุณมีเงินไม่พอ กรุณาเติมเงินก่อนทำรายการอีกครั้งนะครับอ่าข้อความที่สองก็ขอโทษค่ะจำนวนค่าโทรคงเหลือของคุณไม่เพียงพอสำหรับค่าสมัครบริการเสริมนะครับอ่ะนั่นก็แปลว่าสามารถสมัครได้นะครับ มันปล่อยมาอีกแล้วนะครับ ผมเบอร์เก่าๆให้เราสมัครโปร สิบ เมกะบิตได้นะครับ ผมก็ ลองเช็คเช็คกันดูนะครับ ถ้าใครมีเบอร์เก่านะ เบอร์ที่ใช้มานานแล้ว ใช้มา หก เดือน ใช้มา หนึ่ง ปี ใช้มา สาม ปี ใช้มา สี่ ปี ก็ลองกดเลขรหัสเบอร์เก่าดูนะครับ ดอกจันเก้าร้อย ดอกจันเก้าเก้าเจ็ดเก้า สี่เหลี่ยมนะครับ อันนี้คือรหัสโปร สิบ เมกนะครับ เป็นรหัสเก่านะ ณ ปัจจุบันเนี่ยเขาเปลี่ยนใหม่ไปแล้วนะครับ ถ้าใครเปิดซิมใหม่นะครับ มันก็จะต้องกดเลขรหัสใหม่นะครับ แต่อันนี้เป็นเบอร์เก่าทาง True เนี่ยก็ได้แอบปล่อยให้เราสมัครได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆหลายๆคนนะครับ ลองกดเช็คกันดูนะครับ ถ้าใครต้องการสมัครด้วยซิมเก่านะครับผมอ่าถ้ามีข้อความว่า สมัครแพ็กเกจไม่ได้เนื่องจากคุณมีเงินไม่พอนะครับ นั่นก็แปลว่าสามารถสมัครได้นะครับ ถ้าใครต้องการสมัครด้วยซิมเก่าเนี่ยก็ให้เติมเงิน สองร้อย บาทนะครับ อ่าแล้วก็กดสมัครได้เลยนะครับผมดอกจันเก้าร้อย ดอกจันเก้าเก้าเจ็ดเก้า สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับผม สองร้อย บาทนะ รวมภาษีแล้ว ก็เป็นข่าวดีมากๆเลยนะครับผมหลังจาก ที่เมื่อวันเสาร์เนี่ยมันไม่ให้สมัครนะครับ ผมก็ตกใจหมดเลยนึกว่าแบบถูกยกเลิกถาวรนะครับอ่ะก็ตกใจมากๆเลยนะครับ แต่ วันเนี้ยมันมันโผล่มาอีกครั้งนะครับ มันให้สมัครกันอีกครั้งหนึ่งก็รีบรีบจัดกันเลยนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะไปจัดเหมือนกันนะครับ เพราะว่า ผมเช็คแล้วตอนนี้อินเทอร์เน็ตหลายๆตัวก็มีราคาที่ค่อนข้างจะแพงนะครับ มันก็ไม่มีอะไรที่จะ ถูกไปกว่านี้แล้วนะครับผม สองร้อย บาทต่ออายุอัตโนมัติด้วยนะ หนึ่ง ปี ก็เป็นข่าวคราวที่มาเล่าสู่กันฟังครับ มาอัปเดตกันนะ เออเผื่อใคร อยากจะ ลองสมัครด้วยซิมเก่านะครับ จะปล่อยมาเฉพาะ True เท่านั้นนะครับผม เอ ไอ เอส ดี แท็ก เนี่ยต้องไปหลังไมค์นะครับ ก็แล้วแต่วิธีการของแต่ละคนนะครับ ว่าจะมีเทคนิคการขอร้องทางค่ายยังไงถึงจะสมัครได้นะครับ อันนี้ก็เป็น เทคนิคส่วนตัวก็แล้วกันนะ แต่ของ True เนี่ย ได้เป็นบางเบอร์นะครับ ย้ำอีกทีนะครับ ได้เป็นบางเบอร์เท่านั้นนะครับ ผมลองเช็คเช็คกันดูก่อนนะครับผม อ่ะลาไปก่อนนะจ๊ะวันนี้สวัสดีครับ